สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับมาให้กำลังใจสจจอย ซึ่งเป็นเมียของสจโต้งนะครับซึ่งลงนายกอบจ.ปราจีนบุรีมาให้กำลังใจครับเหลือไม่กี่วันก็จะมีการเลือกตั้งแล้ว ก็ถือว่าเป็นพรรคพวกกันก็ต้องมาให้กำลังใจตอนนี้อยู่ ที่บ้านนายกปอดครับกบินบุรี ก็เลยมาไล่นอกสถานที่ นะครับผมข้างนอกก็กำลังเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์กัน เสียงดังนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยหลบเข้ามาในห้องขอบคุณครับขอบคุณนายกปอดซึ่ง น่ารักมากน่ารักมากจริงๆนะครับแล้วก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีครับ กรณีของแตงโมนะครับ แตงโมก็เป็นเรื่องราวใหญ่โต เป็นเรื่องซึ่งเป็นดราม่าเป็นหนังซีรีส์ยาวเลยจริงๆนะครับมีอยู่สองฝักสองฝ่ายด้วยกันฝ่ายหนึ่งก็คืออัจฉริยะครับ อัจฉริยะซึ่ง อยู่ในกลุ่ม ในแก๊งเดียวกับคุณสนธิลิ้มทองกุลอาจารย์ปานเทพ แล้วก็มีใครอีกวะ นั่นแหละครับก็มีอยู่ หลายคนมีคุณณวัฒน์ก็อยู่ในกวนนี้ ส่วนอีกกวนหนึ่งก็มีทนายเดชาครับ มี อัยการปรเมศ แล้วก็มีผู้การแต้มนะซึ่งอยู่ในกวนนี้นะคือสองกวนนี่ก็คือว่า ก็ไปเป็นในทิศทางเดียวกันนะครับเพราะไม่มีใครรู้หรอกครับว่า แตงโมนั้นโดนฆาตกรรมโดนฆ่า หรือว่าอุบัติเหตุไม่มีใครรู้ครับ ก็ต่างก็คาดคะเนแล้วก็ดูหลักฐานประกอบกันไปมีการจำลองเหตุการณ์นะครับอาจารย์ปานเทพลงทุนทุ่มทุนสร้างเลยทีเดียวจำลองเหตุการณ์ ในการตกเรือนะครับอ๋ออีกฝ่ายหนึ่ง มีแซน ใช่แซน ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในเรือ ก็ทางฝ่ายนี้ก็มีการจำลองเหตุการณ์มีการเอาคนที่คล้ายแตงโมตกน้ำอะไรทำนองนี้ก็คนก็สนใจกันเยอะมากๆส่วนแซนก็บอกว่า มันจำลองเหตุการณ์จริงๆมันต้องเอาให้เหมือนสิต้องไปแดกไวน์กันก่อน กี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องมาเกาะเรืออะไรทำนองนี้ก็เถียงกันไปเถียงกันมานะครับผมส่วนอัจฉริยะก็ ด่าทนายเดชา เรียกไอ้เลยนะไอ้ทนายเดชามันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกมันเป็นเด็กของตำรวจภาคหนึ่งอะไรแบบนี้ด่าแบบเสียหาย นะแต่ผมเห็นทนายเดชาก็ไม่ออกมาตอบโต้ส้นตีนส้นมืออะไรเลย คืออยู่ๆโดนด่าอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นผมผมแม่งไม่ยอมแน่นอนเลยแต่ทนายเดชาก็ออกมาวิเคราะห์ว่ามันเป็นไปไม่ได้ในการที่จะรื้อคดี โยงไปถึงคดีบอสอยู่วิทยาอันนั้นมันมีหลักฐานใหม่แต่กรณีนี้มันไม่ได้มีหลักฐานใหม่อะไรมันเป็นหลักฐานเก่า และเป็นหลักฐานที่สร้างขึ้นมาใหม่ มันก็ไม่สามารถ จะไป รื้อคดีได้หรอกและคดีตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ศาล ยังไม่ได้เสร็จสิ้นอะไรเลย นะก็เป็นทำนองนี้ ก็มีอยู่สองฝ่ายส่วนแม่แตงโมอ้าวตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นแบบเห็นด้วยกับอัจฉริยะละคือก็ชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกเหมือนกับชักว่าวเลยนะแม่แตงโมละ ก็เลยงงๆแล้วตกลง มึง จะยังไงวะแม่แตงโมเนี่ยฟังแล้วแม่หัวจะปวดนะก็มีการโจมตีอะไรแบบนี้นะแต่ผมก็อยากจะแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะ โอเคการเรียกร้องความยุติธรรม การ หาความยุติธรรมให้กับแตงโมซึ่งแตงโมก็ตายไปแล้วนะ ป่านนี้ก็ไปเกิดใหม่แล้วนะหรือไม่ก็ไปเป็นนางฟ้า บนสวรรค์นะถ้าทำความดี หรือไม่ก็ไม่รู้แตงโมทำความดีป่ะผมไม่รู้จักเขานะ หรือไม่ก็ไปเกิดใหม่แล้วว่าอย่างนั้นเถอะ กรณีนี้จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับแตงโมก็โอเคก็เรียกร้องไปก็เป็นสิ่งที่ดี ดีจริงนะ แต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่ากระบวนการยุติธรรมนะ คือมันมีตำรวจมีอัยการมีศาล ถ้าเกิดว่า ตำรวจมีมูล ก็ฟ้อง ส่งไปที่อัยการอัยการ ก็เห็นด้วยก็ส่งไปที่ศาล ศาลก็จะเป็นผู้ตัดสินคดีนี้มันเป็นคดีอุบัติเหตุ นะ และศาลก็ ตัดสินไปแล้วนะว่าอุบัติเหตุแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้คดีที่ยังอยู่ที่ศาลมันคดีอะไร แต่คดีนั้นศาลชั้นต้นก็ตัดสินไปแล้วไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้มีความผิดอะไรละพวกคนที่อยู่เป็นในเรือพวกบิ๊กนู่นบิ๊กนี่บิ๊กนั่น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นข้อสงสัยไง เป็นข้อสงสัยว่าทำไม ลูกแตงโมตกเรือแล้วทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจ ทำไมต้องรอเวลาทำไมต้องนู่นตรงนี้ก็มีทนายตั้มเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีนู่นนี่มันเป็นข้อพิรุธไง คือ คนเราถ้าเกิดว่าไปนั่งแดกเหล้ากันแล้วเพื่อนตาย เราก็ต้องรีบแจ้งตำรวจหรือเปล่าวะไม่ต้องรอนู่นรอนี่รอหาเหวส้นตีนส้นมือส้นหาอะไรหรอกใช่ปะ มันเป็นข้อพิรุธแต่ข้อพิรุธคือศาลนะครับ กรณีของศาลนะ คือเขาจะไม่ เอาคน ไม่ผิด ไปลงโทษคือว่าถ้าหลักฐานไม่เพียงพอ นะจะทำผิดจริงหรือไม่ผิดไม่จริง อะไรก็ไม่รู้หรอกครับอาจจะทำผิดจริงก็ได้แต่ถ้าหลักฐานไม่เพียงพอ จะยกประโยชน์ให้กับจำเลยครับก็คือยกคำร้อง การยกคำร้องนั้นไม่ใช่ว่าไม่ผิดนะ อาจจะผิดก็ได้แต่หลักฐานไม่เพียงพอ เพราะว่าศาลกลัวว่าถ้าเกิดหลักฐานไม่เพียงพอและเราก็ไปตัดสินลงโทษ ว่าเขาเป็นคนผิด เขาเป็นฆาตกร เขาทำฆาตกรรม แล้วถ้าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ผิด มันก็ ไม่โอเคคือปล่อย คนผิด สัก5 คน 10 คน ดีกว่าเอาคนถูก ไปลงโทษคือสไตล์นี้คือลักษณะแบบนี้นะครับ ในกระบวนการยุติธรรม ใช่ไหมแต่อันนี้ก็การเป็นการโต้คารม โต้คารมอะไรวะ โต้คารมอารมณ์รัก โต้คารมอะไรก็ไม่รู้อะระหว่างสองฝ่าย ก็โต้กันไปโต้กันมาโต้กันไปโต้กันมา คือเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดในโซเชียล อะไรก็เป็นข่าวอะไรก็ มีการแถลงข่าวอะไรก็ ไอคนทำรายการ ทำนู่นทำนี่ทำช่องนี้ก็เอาพวกนี้ออกไปออกรายการคือตัวละครในประเทศไทยแม่งมีประมาณ10ตัวละครเองที่ออกทุกช่อง นะ โหนกระแส เปิดปากกับภาคภูมิ อะไรวะ คนดังนั่งเคลียร์ แล้วอะไรอีกพวกเนี้ยตัวละครแม่งมี10กว่าตัว20ตัวเท่านั้นเองจะมีตัวละครอยู่เท่านี้เองในประเทศไทยคนแม่ง67 ล้าน10 ล้านคนมีตัวละครเท่านี้เอง ที่ออกมาพูดจาปราศัยทนายความ มีเป็นแสนคนแต่มีมาออกโทรทัศน์แม่งไม่ถึง10คน มีทนายเดชาทนายอนันตชัยทนายรณรงค์ทนาย อะไรเบี้ยบังเกิดชื่ออะไรวะนะทนาย อะไรพวกเนี้ยมีไม่กี่คนอ่ะ ประมาณ10คนอ่ะ แล้วส่วนมากทนายนี่ก็จะเป็นเด็กสร้างของกรรชัยกำเนิดพลอย คือกรรชัยหยิบใครขึ้นมาคนนั้นก็จะต้องโด่งดัง นะ ก็ถือว่าเป็นนักปั้นเป็นนักสร้างเลยทีเดียวถ้าเกิดว่า ผมเป็นทนายความนะแล้วผมก็ ไปกราบวิงวอนขอร้องให้ คุณกรรชัย เอาไปออกรายการ แล้วผมก็จะต้องดังเพราะผมดังปุ๊บงานแม่งก็จะเข้าคือคนเราอ่ะแม่งเห็นคนออกโทรทัศน์ก็เชื่อถืออ่ะเหมือนสมัยก่อนนะครับเพื่อนผมแม่งรวยมาเพราะปุ๋ยเนี่ย คือปุ๋ยแม่งก็เหมือนกันทุกเจ้า มันมาทำปุ๋ยอ่ะแล้วมันก็ไปได้รายการของ ITV สมัยก่อนนู้นตอนตี 3อ่ะ แล้วมันก็ทำรายการไปนานู่นนานี่นานู่นนานี่แล้วก็แม่งก็โฆษณาปุ๋ย น่ามันรวยเลยเพราะคนดูโทรทัศน์เขาเชื่อเว้ยถ้าออกโทรทัศน์แม่งต้องดีถ้าออกโทรทัศน์แม่งต้องเจ๋ง แม่งก็รวยแบบถล่มทลายเลยรวยแบบแม่งเป็น10 ล้าน100 ล้านเลยทีเดียวปุ๋ยแล้วปุ๋ยมันก็เหมือนกันทุกที่ครับไอ้กรณีนี้เหมือนกันทนายความที่ออกโทรทัศน์เฮ้ยแม่งน่าเชื่อถือเว้ยกูต้องจ้างเว้ยกูต้องนู่นตรงนี่เว้ย มันก็รวยกันทุกคนไงส่วนทนายอีกเป็นแสนคนไม่ได้ออกโทรทัศน์ไง ใช่ปะก็เลยต้องการสร้างกระแสนั่น มันมีผลพลอยได้ไม่ให้ตกเทรนข่าว ให้อยู่ในหน้าข่าวก็ต้องหาเรื่องมาเป็นข่าวนี่ผมไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้ว่าชยะไม่ได้ว่าเดชานะไม่ได้ว่านะแต่ภาพพูดถึงภาพรวม ใช่ไหมพอเป็นข่าวแล้วแม่งพอมันมีชื่อเสียงมันก็มีแต่รับทรัพย์อย่างเดียวเดี๋ยวคนก็มาจ้างทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่มาปรึกษานู่นปรึกษานี่ไอ้พวกนี้นะ ไม่ใช่ปรึกษาให้ฟรีนะแม่ง ขั้นต่ำแม่งเป็นแสนนะเว้ย คนที่มาร้องเรียนผมนะ บอกว่าเอาไม่ไปหาคนนู้นคนนี้เขาบอกว่าโอ้ไปหาแล้วครับ เขาเรียกเงินเป็นแสนครับ นั่นแหละ นะมันก็เป็นอย่างนี้ไง ใช่ป่ะมันก็มีรายได้ไงส่วนว่า ไอ้ทำประโยชน์ก็ทำไปก็ว่ากันไป ส่วนคดีของแตงโมนี่ ก็มีคนก็วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์หลายตัวอย่างอย่างว่ามันไม่สามารถที่จะไปเทียบกับของคดีบอสอยู่วิทยาได้ มันก็เป็นเรื่องที่ แต่คนฟังนะคนดูเชื่อนะ เชื่ออัจฉริยะนะ เชื่อนะการจำลองเหตุการณ์ เชื่อนู่นเชื่อนี่เชื่อนะเชื่อสนิทเลยนะว่ามันเกิดการฆาตกรรม แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าใครฆ่าไงเพราะคนบนเรือแม่งหลายคนเนี่ย แม่งไม่รู้ใครฆ่าไง เดี๋ยวผมก็จะรอดูต่อไปว่าเฮ้ยมันจะยังไงวะตกลงมันจะรื้อคดีได้หรือเปล่าวะ นะถ้ามันรื้อคดีได้ แล้วผลมันจะเป็นไงวะไอ้คนที่อยู่บนเรือนั้นมันมีคนฆ่ามีคนร่วมฆ่าหรือเปล่าวะ ก็ต้องมาดูกัน ก็ต่อไป ส่วนทนายเดชาก็ยังไม่เห็นพูดถึงอัจฉริยะเลยนายบอกเพื่อนรักเพื่อนอะไรกันก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมาด่ากันไปด่ากันมาก็คือสาวไส้ให้กากินไง ก็เท่านั้นเอง ก็ไม่มีอะไรเราดูแล้วก็เราดูขำๆดูโจกๆเพราะว่าสำหรับผมนะถ้าผมมีเรื่องกับใครนะผมมีเรื่องสุดๆผมไม่สน สุดๆกันไปเลย เอาให้แม่งตายหงตายหากันไปข้างหนึ่งเลยให้ผมไปกราบขอโทษ ไปกระชงกระเช้าส้นตีนส้นมือผมไม่ยอม สู้กันที่ศาล จะมีเรื่องแล้วแม่งจะเก่งนะจะเก่งแล้ว ฮะอย่ามาเก่งในสื่ออย่ามาเก่งในโซเชียลแม่งต้องเก่งในชีวิตจริงด้วย ใช่ปะ การที่ประกาศว่ารักชาติรักแผ่นดินรักความยุติธรรมมึงก็ต้องรักชาติรักแผ่นดินรักความยุติธรรมในชีวิตจริงด้วย แต่สิ่งที่พวกมึงทำกันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง นะอันนี้ไม่ได้พูดถึงอัจฉริยะนะไม่ได้พูดถึงทนายเดชานะทนายเดชาไม่ฟ้องผมนะเดี๋ยวอัจฉริยะแม่งมาฟ้องผมอีก กูก็ไม่ได้กลัวมึงนะแต่กูขี้เกียจเป็นคดีนะ ใช่ปะ ถ้ากูรวยนะ กูไม่กลัวเลยชิบหายไปที่ไหนกูก็ไปแต่ตอนนี้กูไม่ได้รวยไงมันก็เป็นภาระค่าเดินทางค่านู่นนี่กูก็มันก็เดือดร้อนพรรคพวกเพื่อนฝูงกูไงเข้าใจปะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรจะเกิดก็ให้แม่งเกิด ไปเลย ข้อนี้นี่ ก็ดูแล้วกัน แต่ที่ทนายเดชาบอกว่าต่อไปกระบวนการยุติธรรม ก็ไม่ต้องมีละไม่ต้องมีตำรวจไม่ต้องมีอัยการไม่ต้องมีศาลละ ก็มีอะไรก็ไปจ้างบริษัทจำลองเหตุการณ์นี่ทนายเดชากระแนะกระแหนกลุ่มของอัจฉริยะเว้ย แต่ก็ไม่ตอบโต้นะที่อัจฉริยะเรียกไอ้เดชาไม่ตอบโต้นะว่าที่เรียกว่าเป็นลูกน้องตำรวจภาคหนึ่งไม่ตอบโต้เว้ย ผมก็ถือว่าผิดวิสัยของทนายเดชานะเว้ยเอ้ยมันยังไงกันวะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหรือมัน ไม่เข้าใจอย่าไปพูดถึงแม่งเลยลึกๆผมรู้แต่อย่าไปพูดถึงแม่งเลยเดี๋ยวแม่งก็มาฟ้องผมอีก นะโอเค อันนี้เรื่องของแตงโมละกัน เท่านี้ ก็เรื่องไอ้บ้านเนี่ย ไอ้บ้านเพื่อไทยเนี่ยโอ้โหก็ว่าชื่อบ้านเพื่อไทยแม่งเอาพรรคเพื่อไทยไปใส่ด้วยโอ้โหปรากฏว่ามีคนจองแม่งถล่มทลายเลย แบบแย่งกันละ ไอ้ผ่อนเดือนละ 4,000 บาทแล้วก็ให้เช่า99 ปีอะไรนี้โอ้โหถล่มทลายเลยแล้วบ้านแม่งโคตรสวยเลยบ้านแม่งโคตรน่าอยู่เลย ก็ดูซิว่าใครจะได้บ้างอันนี้ก็เป็นแคมเปญเป็นนโยบายหนึ่งแต่มันน้อยไปนะพรรคเพื่อไทยรัฐบาลมันน้อยไปน่าจะทำแบบบ้านเอื้ออาทรอีกเยอะๆมากๆนะครับเพราะบ้านเอื้ออาทรนี่ดีมากๆเลย โคตรดีเลยผมจะบอกให้ไม่ต้องมาบ้านเพื่อไทยเนี่ย หรือบ้านเอื้ออาทรก็คือว่า คนที่จะไปซื้อบ้านก็จองไว้แล้วก็ผ่อนเดือน 2,000 3,000 บาทเท่านั้นเองโดย ไม่ต้องมีเครดิตอะไรเลยไม่ต้องมีแบงค์ไม่ต้องมีบัญชีอะไรทางธนาคาร ออมสินออมสินเคหะวะ เคหะ เป็นคนค้ำประกันนั่นแหละดีมากๆเลยตอนนี้คนมีบ้านอยู่ ก็เพราะโครงการเนี่ยบ้านเอื้ออาทรส่วนแม่งจะโกงจะหาเหวอะไรก็ช่างหัวแม่งมันไอ้คนโกงก็ติดคุกติดตารางไปแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับโครงการบ้านเอื้ออาทรโครงการแม่งดีอยู่แล้วแต่ไอ้คนทำแม่งระยำมันโกง อันนั้นก็ว่ากันก็อีกเรื่อง นะก็น่าจะทำนะโครงการนี้ทำให้สำเร็จทำเพิ่มให้เยอะๆนะ ลองหาดิหาที่หาทางมาทำให้คนมันมีบ้านอยู่ กันให้เยอะๆกันให้มากๆและเดี๋ยวดูที่ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยที่ว่าจะได้ตังค์เนี่ย วันที่27ใช่ป่ะมกราคมเนี่ยวันตรุษจีนเนี่ย แม่งจะได้จริงหรือเปล่าจะได้ครบถ้วนหรือเปล่าจะได้แบบที่คุยโมหรือเปล่าว่าได้ทุกคนมีกติกาอะไรหรือเปล่าตอนนี้รัฐบาลก็พยายามทำอยู่ นะจนแบบว่าคนเขาก็ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะว่า เขาก็ได้ก็ดีเลยไงเพราะว่ามันเกิดแล้วมันเลยสิ่งที่เขาอยากจะได้ไปแล้วนะครับผม นั่นก็คือเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ต ส่วน กรณี การ ทำงาน ของคุณพีรพันธ์นะคุณพีรพันธ์ออกมาพูดดีมากนะพีรพันธ์ซึ่งเป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน พูดดีแล้วก็พูดมาต่อว่านักข่าวอ่ะ บอกว่าจริงพูดผมไม่อยากจะออกข่าว ว่าข่าวดีๆก็ไม่ออกเอาข่าวนู่นข่าวนี้มาแล้วคุณพีรพันธ์พูดนะ พูดคือให้กำลังใจนะแล้วพูดถึงนายกอิงด้วยนะว่านายกอิงอ่ะ ตั้งแต่สมัยนายกเศรษฐาแล้วมาถึงนายกอิงเนี่ยก็กำชับ ก็สนับสนุนให้ทำเกี่ยวกับพลังงานเกี่ยวกับการลด ค่าไฟ นั่นเขาก็ให้เครดิตนายกนะเว้ยคุณพีรพันธ์นี่เป็นผู้ใหญ่จริงๆแล้วไม่กลัว ทัวร์ลง พูดแบบเด็ดขาดพูดแบบชัดเจนและพูดแบบไม่สนใจ นักข่าวบอกว่านักข่าวแม่งก็เอาเรื่องอะไรไปลงก็ไม่รู้เรื่องดีๆก็ไม่ลงก็จริงๆมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ เรื่องเหี้ยๆระยำลงฟรีเรื่องดีก็ต้องเสียตังค์มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับนั่นว่ามันก็เป็นเรื่องของนักข่าวแต่ผมอยากจะบอกให้สื่อมวลชนในสมัยนี้นะ มันยังไงก็ไม่รู้อะ มันแบบ อย่าไปว่าเลยไปว่าพวกเดียวกันเองเดี๋ยวเอาคดีแตงโมโยนไปที่แสมที่มันมีปัญหากับพุทธอภิวันที่ไปบอกว่าเป็นสื่อ สื่อระดับล่างอะไรทำนองนี้ไปพุทธะแม่งก็ออกมาโวยวายผมจะบอกให้นะพุทธะพิวันคือคุณอ่ะเป็นสื่อระดับล่างจริงๆอ่ะ คุณไม่ได้สื่อไฮโซหรอกคุณทำข่าวบ้านๆไง ทำข่าวบ้านๆก็เป็นสื่อระดับล่างคุณจะไปโวยวายอะไรวะอยากเป็นสื่อไฮโซเหรอวะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ฮะคือการเป็นสื่อมวลชนใครแตะไม่ได้หรอวะมึงใหญ่โตมาจากไหนวะพุทธอภิวัน จำได้ไหม2 ปีกว่าๆที่มึงพูดถึงผมอ่ะไม่ใช่เด็กคุณพูดถึงผมอ่ะมึงพูดถึงกูอ่ะฮะว่ากูอ้างว่าเป็นนายกสมาคมสื่อ บัดนั้นจนบัดนี้กูเป็นนายกสมาคมสื่อจริงๆมึงยังไม่เคยขอโทษกูเลยกับไอ้คู่หูมึงไอ้จิตเตีย นะ อ่ะแล้วตอนนี้มึงโดนก็แนะนิดนิดหน่อยหน่อย โอ้โหมึงทำเป็นตื่นเต้นเป็นทนไม่ได้ทำไมวะเป็นสื่อระดับล่างเป็นสื่อตลาดล่างมันเสียหายอะไรตรงไหนวะ ฮะมึงใหญ่โตคับฟ้าเหรอฮะพวกสื่อมวลชนเนี่ย มึงเจ๋งจริงเหรอวะ ฮะ จนไอ้แซนต้องมาขอโทษขอโทษทำไมวะมีอะไรก็พูดไปเสร็จไปกลัวต้นตีนต้นมืออะไรวะเราคนเราอะนะ ไม่ได้ทำอะไรผิดอย่างผมแม่งไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่เคยตบทรัพย์ใคร ผมไม่เคยไปคดโกงใครผมไม่ได้ทำพนันออนไลน์ ผมไม่ได้ทำเหี้ยอะไรผิดอะผมจะไปกลัวพวกสื่อมวลชนทำส้นตีนอะไรอะมีเรื่องก็มีคุณจะไปกลัวอะไรมึงก็มาสาวกูเลย อะไม่มีนะ ใช่ป่ะเพราะนั้นไม่ต้องไปกลัวสื่อมวลชน อย่าไปกลัวอย่าให้สื่อแม่งครอบงำอย่าให้สื่อแม่งกลางจะบอกให้ เอาจริงๆนะมันก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละมันไม่ได้เป็น อะไรวะ ฐานันดรสี่เซอร์หาเหวอะไรเลยเพราะสื่อมวลชนเดี๋ยวนี้แม่งทำตัวมันเอง มันทำตัวให้มันด้อยค่าเอง เอาจริงๆ fake news แม่งเยอะแยะมากมายไปหมดนี่ไม่ได้ว่าพุทธาภิวันเอาเว้ย fake news แม่งเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแม่งออกข่าวมาแต่ละข่าวอ่ะ โอ้ยไม่ได้สร้างสรรค์หาเหวอะไรเลยการเป็นสื่อมวลชนนะถ้ามาทำเรื่องการเมืองนะรัฐบาลทำดีก็ต้องเชียร์รัฐบาลทำไม่ดีก็ต้องติ่งไม่ใช่แม่งติ่งแม่งทุกเรื่อง นะแต่พอสมัยลุงตู่ เชียร์แม่งทุกเรื่องไอ้อย่างนี้มันไม่ใช่วิสัยสื่อมวลชนละเอาจริงๆจะบอกให้ นะ <laughs> นั่นแหละอ่ะ คราวนี้มาถึงเรื่อง พนัน คาสิโน มึงเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าวะรัฐบาลเขาไม่ได้เปิดคาสิโนนะเขาเปิด อะไรคอมแพควะ อะไรคอมแพค อะไรไม่รู้อ่ะช่างแม่งมันอ่ะ เขาเปิดแบบครบวงจรเว้ยเขาไม่ได้เปิดบ่อนคาสิโนแบบถูกต้องตามกฎหมายเว้ยคือคาสิโนแม่งอยู่ใน อะไรคอมเพล็กซ์เนี่ยช่างแม่งมันจำไม่ได้เขาอยู่ในนี้ เข้าใจปะ มันเป็นภาพลวง และมีการต่อต้านมีคนพูดเราเป็นชาวพุทธเรานู่นเรานี่พูดนักวิชาการนักวิชาเกินหาเหวอะไร มาพูดไปเรื่อยเปื่อยพูดแม่งเราชาวพุทธเราต้องอย่างงู้นมันไม่ได้มันทำให้เป็นอะไรนะ ยุยงส่งเสริมให้คนไปเล่นการพนัน มึงลืมอะไรเปล่าว่าคนไทยแม่งเป็นนักการพนันคนไทยแม่งเล่นหวย ฮะ คนไทยแม่งโตขึ้นมาก็ เด็กๆก็ทอยเส้นเล่นปั่นแปะเล่นหัวโต เล่นไฮโล เล่นไพ่ดัมมี่เพป๊อก8ป๊อก9ก็เล่นกัน ก็มาตลอด จนมีฟุตบอล ก็มีเมืองไทยเนี่ย มีต่อครึ่งควบลูกหาเหวอะไร มีเมืองไทยเท่าเมืองเดียว นะ ไปเล่นมวยไปเล่นมา คนที่ชอบเล่นเขาก็จะไปเล่นอยู่แล้วนะ แล้วการที่เปิดคาสิโน ในประเทศไทยไม่ใช่ว่าตาสีตาสาใครก็เข้าไปเล่นได้นะเว้ย ไม่ใช่นะเว้ย ไม่ต้องคาสิโนหรอกครับแค่บ่อนที่เปิดขึ้นในประเทศไทยก็ไม่ใช่ใครเข้าไปเล่นด้วยนะได้นะเว้ย เขาคัดคนเข้าไปเล่นนะเว้ย มา แล้วไง แล้วก็จะเปิดให้มันถูกต้องตามกฎหมายแม่งดึงนักท่องเที่ยวมา คนทั่วโลกนะเว้ยแม่งชอบเล่นการพนันนะเว้ย ฮะเขาไปเล่นที่มาเก๊าเขาไปเล่นที่ ฟิลิปปินส์เขาไปเล่นที่พม่าเขาไปเล่นที่เขมร นะเขาไปเล่นก็ให้เขามาเล่นที่เมืองไทยคนไทยก็มาเล่นที่เมืองไทย ก็เท่านั้นเองมันจะเกิดการจ้างงานขึ้นเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่ใครก็จะเดินเข้าไปเล่นได้ มาพูดก็พูดให้ครบอย่าไปพูดแบบ สนับสนุนเพราะยังไงเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นนโยบายเป็นสิ่งที่คุณทักษิณและนายกทักษิณนายกอิง เป็นคนคิดไง ถ้าเป็นคนอื่นคิดไม่เป็นเลยไอ้โครงการนี้มันเกิดขึ้นสมัยลุงตู่นะเว้ย พวกมึงหายหัวกันไปไหนหมดวะ หายหัวกันไปไหนหมด นะ จะดีขึ้นมาเลยรักคนไทยขึ้นมาเลย ทีเดียวเชียวจะมาต่อต้านจะมาประท้วงจะมาอะไรโอ้โหมันถึงเวลาแล้วเว้ย เมืองไทยเมืองพุทธเหรอวะ เมืองพุทธจริงหรือเปล่าวะ เมืองพุทธจริงเคร่งศาสนาจริงไหม พระเอากระชี พระโกงเงินวัด นะ นี่เมืองพุทธหรอเปล่าวะ เมืองพุทธ แล้วมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เยอะแยะมากมาย ทำไมไม่เห็นใครสนใจไม่เห็นใครพูดถึงเลยวะ พอจะมาตั้งคาสิโนหน่อยก็ไม่ตั้งคาสิโนด้วยอะไรคอมเพล็กซ์ไม่รู้แม่งจำไม่ได้สักที ก็มาโวยวายทำเป็นคนดีขึ้นมาเลยทีเดียว นะ นึกถึงเงินเข้าเดี๋ยแล้วมันก็ไปรวมกับพนันออนไลน์ พนันออนไลน์อยู่ตอนนี้ไม่เป็นไรมึงไม่สนใจอะไรเลยเด็กเล็กแม่งมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งแม่งก็เข้าไปเล่นพนันได้24 ชั่วโมงไม่มีหาเหวอะไรเลยใครก็เล่นได้ หมดกันเป็นหมื่นเป็นแสนบางคนหมดตัวในโทรศัพท์นี่มึงไม่เคยพูดถึงเลย พอเขาจะเอา ขึ้นมา ให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อจะได้ภาษี เพื่อที่จะกำจัดคนกำหนดคนเข้าไปเล่นได้มึงโวยวายหาว่าส่งเสริมให้มีการเล่นการพนัน นะมันก็เป็นอย่างนี้คือผมอยากให้รัฐบาลนะ โฆษกรัฐบาลนะออกมาชี้แจงเรื่องราวแบบนี้ ชี้แจงให้มันละเอียดพูดภาษาคนพูดภาษาบ้านๆให้คนไทยฟังเข้าใจว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันเป็นยังไงสิ่งที่ดีรัฐบาลอย่าปล่อยให้คนแม่งพูดกันไปเรื่อยเปื่อย มันต้องมาพูดเรื่องนี้ให้มันจริงจัง ใช่ป่ะ นั่นแหละ ฮะ ก็นั่นแหละ คือถ้าเป็นรัฐบาลแล้วทำอะไรไม่ได้นะ ก็ไม่ต้องมีรัฐบาลหรอกครับข้าราชการประจำเขาทำได้ ปลัดกระทรวงเขาทำได้อธิบดีเขาทำได้ไม่ต้องมีรัฐนายกรัฐมนตรีไม่ต้องมีรัฐมนตรีหรอก ถ้าทำแบบที่เคยทำมานะ นั่นแหละ สิ่งที่อยากจะบอกนะผมก็ไม่รู้ว่าโฆษกรัฐบาลแม่งอยู่ตรงไหนวะไม่ออกมาชี้แจงแถลงไขอะไรเลยทีเดียวเชียว นะครับผม ก็จบละวันนี้ก็เอาหอมปากหอมคอ เท่านี้ก่อน นะครับผม เดี๋ยวก็จะไปสังสรรค์ต่อนะครับผม สุดท้ายก็จะขอบคุณนายกปอนะครับผมมานั่งคุย และได้แนวคิดในการทำงานการเมืองแบบแม่งโคตรเจ๋งเลย ไม่เคยได้ยินได้ฟัง แบบนี้มาก่อนนะขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ท่านดูแลพวกเราเป็นอย่างดี นะ แล้วสำหรับคนปราจีนบุรีก็ฝากสจจอยเบอร์ 4ด้วยนะครับเป็นนายกอบจ.ปราจีนบุรีนะครับผม สำหรับวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับผมจะเปิดตัวพ็อกเก็ตบุ๊กชื่อว่า บังมัดคลองตันนักเลงใจบุญขวัญใจคนจนนะครับที่พิษณุโลกโรงแรมพิษณุโลกออคิด ในงานนั้นก็จะมีมอบรางวัลคนสู้ชีวิตแล้วก็มีการเสวนาแล้วก็ขายหนังสือ ท่านที่สนใจยังไม่ต้องสั่งนะครับเดี๋ยวหนังสือออกก่อนแล้วก็ค่อยสั่งซื้อกันเพราะเงินเข้า กองทุนกริชโพสต์ Channel ครับดูแล คนยากไร้คนพิการและก็หมาจรจัดนะครับผม วันนี้ก็ ช่วยกดติดตามด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งกด Subscribe แล้วก็กิ้งกังกันมาได้ ใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับสุดท้ายผมจะไปบอกพวกเรา ทุกคนนะครับว่า ถ้าอยากจะมีความสุขนะ เห็นแก่ตัว ให้มากๆครับ ความสุขจะกลับมาหา เรา เชื่อผม วันนี้ขอบคุณครับขอท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี